ไปจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง พาพี่น้องลงทะเลเหมือนเดิมแต่มื้อนี้เฮากะ จะไปเก็บหอยแครงหอยครางเหมือนจ้ะเป็นยังก็ต้องเอิดสองซื้อ <laughs> ปกติบ่ฮู้ว่ามันซื้อไว้หยังเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ว่าหอยแครงบางคนก็ว่าหอยครางจ้ะ มันเป็นหอยแครงทะเลเนาะ มันบ่มีเลือดจ้ะ ไปเอาก็จ้ะ ไปฟังได้ย้อน
Girls.
คาเมล่า
Hæ?
คาเมคาเมล่า
Camilla? Kamera eller Camilla?
คาเมล่าไปจ้า อยู่ใกล้ๆบ้านเนาะคะเนาะ อยู่ข้างหน้าบ้านเลยจ้ะ มองดูพี่น้องทะเลเป็นไงทั้งหอยแมงภู่ก็เยอะนะมื้อนี้เนาะ ตรงนี้ พอน้ำมันลงคักค่ะมื้อนี้ น้ำลงเยอะมาก ไปจ้าพี่น้องสวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงค่ะ นะคะมื้อนี้น้ำลงแห้งจ้ะ ทางมีทางขึ้นไหม ตรงนี้เธอมีทั้งหอยแมงภู่ตะบกง่ายจ้ะ แล้วก็หอยแครงหอยครางเนาะ พี่สาวทาง ทัดแฮมแล้วบอกให้เก็บต้มแซ่ไว้ให้เราอยู่ค่ะ โอ้น้ำลงเยอะมากอู้หอยแมงภู่เยอะมากป๊าป๊า ลุกลุกลุก
Mm.
โอ้พี่น้องเดี๋ยวติให้เบิ่งจ้ะ เบิ่งดูจ้ะหอยแมงภู่เยอะมาก
Ooh, really? Come more inside.
ดูค่ะวังหอย หอยแมงภู่จ้ะ แต่ตรงนี้มันมองงามเนาะ แต่จะมาหาหอยแครงหอยครางจ้ะนี่ไงเจอแล้วป๊าป๊า นี่ ไปนี่ค่ะ ได้แล้ว พ่อใหญ่บอกว่าต้องไปฟังทางพุทธ โอ้ มันนี่ล่มเลยเด้อจ้ะ ลมวอยๆเด้อค่ะ อุ้ย ตาไปเห็นหงพี่น้อง นี่นี่นี่เจอแล้ว นี่นี่นี่ นี่ โอ้ ไปไปขุดอยู่ข้างผลดีกว่ายอดทางนู้น เนี่ย นี่ ไหน not dead ไหน this one dead ต้นหน่อย เดี๋ยวแนวขวัดมาอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะขวัดให้เบิ่ง น้ำมันเพิ่งลงจ้ะมันทันได้ตาย เนี่ย นี่นี่ใช้เบิ่ง เขาโลกแค่เล่เลยเด้ นี่ อันนี้ตายอันนี้ น้ำมันเพิ่งลงเมื่อกี้นี่จ้ะ จะลองขวัดเบิ่งเนาะ นี่เด้โอ้นี่ ตัวไส้มันสีดำๆเลยเด้อค่ะ มันทับถมกัน นี่นี่นี่แต่ดอกเล็ก เดี๋ยวนี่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 โอ้ อุ้ย มันมีหูย้อนลูก
Hmm?
นี่กล้าแวะดิมันมันมันมีรูใช่ไหมกล้าแวะไปน่ะ นี่นี่นี่อันนี้ this one
You can see, you can see where have hole. You see here, have hole here?
yeah
Have hole here?
yeah look look see if they have โอ้นี่นี่นี่ใช่ไหม
Hmm? Where you have hole?
ไม่ใช่
This other one.
other one นี่นี่ this one sure นี่ small
Yeah, so many, many holes there.
เนี่ยลองดูสิ นี่นี่นี่ I think like this like this มันสิอยู่จังซี่
You think,
I think จริง
I think this hole, you see here,
ไม่ได้
here. You look here, you can see hole.
ที่ไหน I think this another one นี่น่ะเห็นไหมนะเห็นไหมมันไม่ใช่ ไป
So, I go close for that's it.
นี่ปะ เปลือกเต็มอยู่จ้ะ
I never see what is other one.
Yeah, I not see also. เมื่อก่อนน่ะน้ำขึ้นแบบว่ากำลังปีปีซุ่มตียังมากับหมูนะคะ มาเก็บกันเนาะ ตอนนี้น้ำลงเยอะ เนี่ยค่ะ หอยแมงภู่แถวบ้านตีกันจะมีหอยแมงภู่หลาย เอาความอุดมสมบูรณ์ของประเทศเป็นมาฝากเฮาจ้ะพี่น้อง บ้านเฮาเนาะ นี่ค่ะ แต่ตรงนี้มันจะไม่สวยนะคะ มันไม่โคนเหรอ สองอัน สองตัว
Yes, turn off. <laughs> Filming and I walk back.
ดูสิ ดูสิ ดู this one สิ มันมีไหมนี่
Huh?
อุ้ย นี่ไง มีอยู่ ตัวเล็ก โอ้อู้ดูลูกป้าป้า
Huh?
What this one?
Yeah.
What? I don't know. เช่น
Wait.
I don't know.
Wait, wait.
นี่ เออว่าหอยแมงภู่มันจะอยู่แบบ นี่เห็นไหม but this small ไม่เอา จะอยู่แบบบ่เลิกปันใดเด้จุดดิเนี่ย baby นี่จ้ะนี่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 เห็นไหมนี่ นี่ my eye okay not so bad. นี่ what this one? อุ้ยคุณลูกคิลี่เลย <laughs> จังสิล่ะจ้ะ นี่เด้นี่เด้นี่เด้ โอ้เห็นไหม
Mm.
ไหน นี่นี่นี่ป้าป้าลุกดิโอ้ใหญ่ โอ้พี่น้องนี่มันอยู่จังเสียเนี่ยมันอยู่จังเสียนี่นี่นี่ again again นี่ โอ้ มันอยู่อย่างนี้ไอ้ป้าป้า ต้องกล้าแบบไปเรื่อย ต้องสงสัยด้วยจ้ะ นี่นี่ตัวนึง เพราะว่า อย่างนี้มันหลายนะ ดูสิไหนป้าป้า มันใช่ป่ะ โอ้ไม่ใหญ่ ไม่ don't know นี่ I think like this I think like this นี่เห็นไหมนี่ นี่เฮ้ย
Mm.
I look I know
Inte med det som, hej?
อืม ติดส้มนี่นี่นี่ เห็นไหม this this one small ไม่เอา มัน stay like this ป้าป้า ไอเชี่ยวชาญ นี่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  look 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 this one look look ไม่ใช่มักเบยอนเหยียบเสยจ้ะ นี่เห็นไหมนี่ this one นี่นี่นี่เห็นปะอีหยังนี่ย้อน อ๋อหอยอันนี้ ยาอันนึง นี่ค่ะหอยอันนี้
Good. I think
เด็ดแล้ว
because they open.
ไม่เพราะมันอยู่มันอยู่ใต้ดินมากเลย เพราะหอยชนิดนี้มันคล้ายหอย หอยงวงช้างนะจ๊ะแต่ว่า มันจะโตหน่อยกว่าแล้วก็มันจะอยู่เลิกเลย เนี่ยหูมันนี่จ้ะหูมันนี่ มันจะอยู่ หม่องใดว่าอัน ที่ว่าทรายเพิ่นบ่อนนี่ค่ะมันจะ จะขุดได้เนาะ โอเค พี่มาพี่
I do.
ดูเลย Look look this one
Oh. <laughs>
You see?
It's a very small hole there.
Yeah, yes, small hole.
Yeah.
Yeah, like this, like this, like this.
Small hole here.
But I think
Maybe, maybe not.
think let's stay like this. Not sure. นี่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  this one correct. Look look. This small ไม่เอา This one correct นี่ป้าป้า look look
Mm-hmm.
look นะ Look see.
Yes, look see. Oh, oh.
โอ้โห You see, they're not so they're not they're like a เดี๋ยวเด้อหาใหม่เด้อ นี่ maybe this one not this one this one not <laughs> เดี๋ยวดูก่อนสิ
Oh.
What hole have best? Yeah.
อ่ะ maybe
One have best.
maybe maybe นะแต่ไม่ใช่นะ มันไม่เต stay home นะ stay อะไรกับบุ้มบุ้มลงอย่างเงี้ยบุ้มบุ้ม <laughs> มันไม่เทสเตอร์นะ นี่นี่ this one you see you see
Maybe?
อืม
Mm. Mm.
มานี่
Huh.
You film me?
Yeah.
Not this one, Papa. I gonna show you what they do.
Oh.
They stay like this.
Hmm.
They stay like this. นี่นะ I gonna show you. นี่ they stay like this.
Good.
See?
Let me see.
See?
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
เห็นไหม They stay like like this, like this. Not.
Like this.
Huh? No, not like this. Like this. Baby. Not this one. Wait. เดี๋ยวเด้อ I gonna show you.
Yeah.
Not this one also. This mark. นี่ baby, this one. No, maybe this one. <coughs>
<laughs>
See? นี่นี่
Not filming.
ฮะ
<laughs> Not filming now. No filming.
โอ้ย เบิร์นจ้ะ หัวได้สามตัวแล้วพ่อใหญ่บริถ่ายจ้ะดูดูพี่น้องขอมาแล้วจ้ะเนาะอยากดูคลิปไปเก็บหอยแครงมาสั่นว่ะน้ำมันลงพอดีจ้ะก็เลยนำมาเก็บให้เบิงเนาะนี่แป๊บเดียว ได้เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ตัวหนึ่งเห็นบ่คนใหญ่แล้วสูงอาจจะบ่เห็นชัดปานไหนได้อพี่น้อง
Stop.
ไปเดี๋ยวมาเทเลโฟนดิเว้ยมาเทเลโฟนเอานี่เดี๋ยวจะเหยียบให้มันก็ยางหอยกันเนาะปะลูกกันเนาะมันก็นึงนะคะตกเกลียนหอยก่อนอันนี้เป็นน้ำจืดนะคะ น้ำจืดไหลผ่านมาเนาะมือนี้เอาซ้ำนี่แล้วค่ะเนาะวันนี้เก็บเท่านี้พอจ้ะกลัวเอาไปซิมเด้เพราะว่าเขาต้องไปตรวจตรวจว่ามันกินได้บ่ใช่ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราท้องเสียแล้วทางนี้ตายให้เก็บมาสิ เย็น น้ำเย็นมากเลย ไป อันนี้ไปด้วยว่าจะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้นักศึกษาพามาเก็บซ้ำนี่แล้วค่ะเนาะเดี๋ยวส้มจีเขาจะกลับบ้านนะคะ นี่เด็กป้าปะลุก เนี่ย ไม่ดิสี่โฟ ที่กลับได้กลับบ้านนอกบ้านนี่เห็นอีกแล้ว เห็นบ่ นี่ นี่ โอเคจ้า พอคลิปหน้าด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเนาะมาแล้วค่ะตามคำเรียกร้องเนาะพามาเก็บหอยแครงหอยครางให้เบิ่งกันจักหน่อยจ้ะเดี๋ยวตีสิไปซิมก่อนเนาะถ้าเกิดว่า กินแล้วไม่ท้องเสียจะพามาเก็บใหม่ค่ะ มานี่ ดูซินี่ <laughs> เดี๋ยวไปใช้เทือค่ะ โอเคจ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อีกแล้วเตรียมหรือยัง ลุกลุก พี่น้องแจ็คพอตจ้ะจะกลับบ้านบุ้ย
Nama Tennis.
นางอับ ไอ้ ก็เจออีกก็จะถ่ายอีกนี่ มันหยุดมัน ว่าได้ แรมกลับไปก็เห็นไปน้ำจ้ะ ลุกลุก
<laughs>
โอ้ยลุกลุกลุก
Mm, Luxie.
ลุกสิลุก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 สิลุกสิลุกสิลุกสิ มันมันตายแล้วมัน
Two.
นะ this one not taste this one เยอะ มอเล่ค่ะ ไปพอแล้วป่ะป๊า สวัสดี
Here, here.
Small.